สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ วันนี้อาจจะเจอกันนะคะ สายหน่อยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ใครไปทำบุญตรงไหนก็ขอให้มีความสุขแม่หมอแบ่งแบ่งบุญให้กับทุกคนนะคะนะคะ ขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่านะคะ คนที่น้อมรับคอมเมนต์ขอให้อานิสงส์นี้ให้ทุกคนได้รับเร็วๆ ในสิ่งที่ดีๆงามๆนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะนะคะ แล้วก็คนที่ให้ Super Thanks แม่หมอขอบคุณอย่างใหญ่หลวงนะคะนะคะ โอเคค่ะ เช้านี้นะคะ วันพระเนาะเราก็นะคะนำน้องไพ่นะคะมานะคะว่านะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายใน สาม วันนี้ หรือว่าแล้วแต่คุณจะให้เกิดกี่วันนะคะ แล้วแต่คุณโดนจิตโดนใจว่าไพ่นี้จะเกิดกี่วันนะคะ เพราะเราไม่สามารถระบุได้เหมือนกัน แต่ว่าบอกว่าภายในเร็ววันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมจิตน้อมใจส่งพลังงานมาที่ไพ่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่าน โอเคค่ะนะคะนะคะ นิ่งไปเพราะว่านะคะ แม่หมอจะต้องแบบว่าเออทำจิตแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยไงทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากไปวัดไปเลยนะคะ ทุกคนไปเข้าศาสนาอะไรก็ไปเลย วันนี้นะคะ ถ้าอยากมีความสุข อยากมีรายได้เขาก็หัวเราะไว้นะคะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาเลยจ้านะคะ ตามที่คุณปรารถนาเลยนะจ๊ะนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ความขาดแคลน โอ้โห ความขาดนิ่งไปเลยใช่ไหมแม่หมอ ใช่ค่ะ ความขาดแคลนแล้วก็ห้าไม้เท้า การงานนะคะ ความขาดแคลนแล้วก็ห้าไม้เท้า คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน และปัญหาทางด้านการเงินมาจากการงานค่ะ บางคนขออนุญาตพูดได้ไหมนะคะ กิจการล้มละลายนะคะ บางคนกิจการล้มละลาย แล้วก็มีปัญหาความขัดแย้งกับที่ทำงาน แล้วลาออกจากงานนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ รู้สึกว่าเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งนะคะ งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี เหมือนจะดีก็ไม่ดีนะคะ อ๋อ แม่หมอไปดูแบบว่าเขาเรียกว่าแม่หมอเนี่ยเราไปดูตั้งแบบว่าหลาย random มีแต่คนบอกว่าดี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 แต่ทำไมมันไม่พลิกฟื้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมันแบบ ยังคงวนเวียนอยู่นะคะ กับความเจ็บปวด ความเหน็บหนาว คนที่ไม่มีเงินน่ะนะคะ โทษทีค่ะ คนที่ขาดแคลนน่ะ มันจะรู้ว่าความเหน็บหนาวการที่ขาดแคลนเนี่ย มันเป็นยังไงดูฝนตกสิคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เสื้อผ้าเปียกปอนนะคะ แม้แต่ไฟนะคะ ก็ไม่เป็นใจนะคะ แม้จะอยู่ท่ามกลางหุบเหว ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ก็ไม่ได้ก้มหน้านะคะ เขาไม่ได้ก้มหน้า เขาแหงนหน้ามองนะคะ แม้จะฝนตก แต่ก็มีเงาพระจันทร์ส่องให้เขา เพราะไฟมันดับใช่ไหมคะ ความมืดมิด แต่ยังมีแสงสว่างของพระจันทร์นะคะ นำทางให้เขาแสงสาดส่องลงมา เขาแหงนหน้าสู้กับปัญหา เขาไม่ได้ก้มหน้ารับกับโชคชะตาหรือบาปกรรมของเขา เพราะฉะนั้นคุณเองก็เหมือนกัน คุณจงเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เขาแหงนหน้ารับนะคะ คิดว่าความหวังยังมีอยู่ เขาไม่ได้ก้มหน้าเพื่อรอรับโชคชะตานะคะ ให้โชคชะตากำหนด แต่เขาแหงนหน้าเพื่อสู้โชคชะตา นั่นเองค่ะนะคะ แม้ว่าจะเหน็บหนาว แต่เขาก็แหงนหน้าสู้กับชะตานะคะ นะคะ แม้ว่านะคะ ความขัดแย้งต่างๆนะคะ ไม่ว่าความขัดแย้งนะคะ ห้าไม้เท้านี้จะเกิดในเรื่องงานนะคะ ให้คุณเดินออกมา คุณอย่าไปท้าทาย คนอยู่ในหมู่เดียวกันนะคะ จงเดินออกมาแล้วคุณคือผู้ชนะนะคะ คุณจะเป็นพญามังกรตัวใหญ่ที่มีความชนะที่คนอื่นจะเกรงกลัวนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ The Magician นะคะ The Magician คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นมีคน มีความรู้ความสามารถนะคะ จงนำความรู้ของมาของคุณมานะคะ ก่อให้เป็นประโยชน์นะคะ คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้ค่ะ กฎแรงดึงดูด คุณสามารถคุณพูดอะไรมันจะเป็นไปตามคำพูดของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณพูด เขาเรียกว่ากฎ Manifest ถ้าคุณพูดว่าคุณรวย มันก็จะรวยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลง นะคะของคุณนะคะ ทุกคน ทำไมอยู่ หนึ่งเหรียญนะคะทุกคนนี่คือโชคชะตาฟ้ากำหนดนะคะเมื่อคุณเจอคุณจะได้รับโอกาสดีๆนี่คือโอกาสดีแสงสว่างเห็นไหมคะเมื่อเช้ามาคุณอยู่ในหุบเหวแต่ดูอยู่ดีๆชีวิตคุณพลิกผันไปอยู่ในราชวังไปอยู่ในวังนะคะซึ่งวังนี้นะคะเป็นวังนี่หนึ่งเหรียญเหรียญใหญ่นี่คือโชคลาภที่คุณจะได้นะคะเราบอกแล้วว่าคุณสามารถ manifest ได้นะคะสิ่งต่างๆนานานะคะมันขึ้นอยู่กับคุณให้คุณหัวเราะให้คุณยิ้มกับโชคชะตานะคะไม่ต้องร้องแล้วก็ The World The World The World คุณจะได้เจอความสุขแล้วนะคะทุกคนคุณจะได้เจอความสุขความอุดมสมบูรณ์ชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะนะคะถึงไม่ได้ขึ้น The Death ก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณในเร็วๆนี้จะพลิกผันนะคะจากความขาดแคลนกลายไปสู่นะคะโชคนะคะโชคครั้งใหญ่หนึ่งเดียวนะคะแล้วก็ชีวิตคุณจะกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ได้เลยนะคะเพราะขึ้น The World นะคะดวงชะตาผลัดใบแล้วนะคะสิ่งต่างๆสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาจังหวะและโอกาสนะคะคุณเหน็บหนาวคุณขาดแคลนนะคะแม้แต่นะคะคุณรอให้คุณหลุดพ้นจากโชคชะตาแต่คุณไม่ได้ก้มหน้าคุณแหงนหน้าและชัยชนะต่างๆนะคะนะคะคุณนอนรอนะคะนอนรอก็คือคิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมตัวตัวเราเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมแต่อย่าโทษโชคชะตานะคะจงเดินหน้าสู้กับอะไรไม่มีอะไรที่มันขาดแคลนก็ขอให้บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเหมือนน้องหญิงอะค่ะ ทุกคนได้เสด็จพี่น้องหญิงไหมคะเดี๋ยวมันจะดีเองใช่ไหมที่เขาเดี๋ยวมันจะดีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะพูดแบบนี้ทุกวันนะคะ บอกว่าคุณเป็นคนโชคดีแบบนี้ก็ได้นะคะ แน่นอนนะคะสิ่งต่างๆมันกำลังจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่เขาจังหวะมันเริ่มมาแล้วนะคะจังหวะโชคชะตานะคะโอกาสนะคะหนึ่งเหรียญคุณจะมีความสุขอีกครั้งเอ้ยโทษทีหนึ่ง เด็กถือถ้วยนะคะคุณจะมีโอกาสดีงามนะคะช่องทางทางด้านหาเงินช่องทางแห่งความสุขกำลังจะเข้าสู่ในชีวิตคุณช่องทางแห่งความสุขกำลังจะก้าวเข้าสู่ชะตาของคุณช่องทางแห่งความร่ำรวยกำลังก้าวมาสู่ในโชคชะตาเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนั่นเองนะคะนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่ง เจ็ดดาบหมายถึงว่าการระวังตัวเองนะคะเจ็ดดาบเนี่ยเมื่อเราได้รับความสุขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราคุณเห็นเก้าดาบไหมคะเก้าดาบคือการนอนนิ่งหยุดพักนะคะ นะคะ ความเครียดความอะไรปล่อยมันไปทิ้งมันไปนะคะ ไม่ต้องเครียดทำตัวให้มีความสุขหัวเราะนะคะ โชคชะตาจะชอบความสุข โชคชะตาจะไม่ชอบความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะร้ายหรือดี ให้หัวเราะเข้าไว้ ให้ยิ้มเข้าไว้นะคะ แล้วนะคะ เจ็ดดาบคือป้องกันระวังตัวเอง ไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในหลุมพรางของความเศร้าสร้อยนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณทำอยู่ คุณก็ไม่กล้าบอกใครนั่นเอง เพราะคุณกลัวว่าคนอื่นเขาจะมาเป็นทุกข์กับคุณนะคะ บางคนคิด คิดจนโทรมเลยนะคะ รางวัลนะคะ แน่นอน เจ็ดเจ็ด นะคะ ความ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นี่คือทางเลือกของคุณ มันจะมีรางวัลมีทางเลือกให้คุณเยอะแยะมากมาย โอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณ ณ ช่วงเวลา timing เร็วๆวันนี้ ไม่เกิน สองสาม วันนี้ค่ะนะคะ คุณจะมีโอกาสเลือกนะคะ รางวัลที่คุณจะได้รับ จะเป็นรางวัลชิ้นใหญ่นะคะ ทรัพย์ก้อนใหญ่ เป็นทรัพย์ที่ขึ้นผุดขึ้นมาจากแสงตะวัน ให้คุณได้มีสตาร์ นี่ไงคะ เราบอกแล้ว The World แล้วก็ The Star ชีวิตใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เหมือนดัง The Star ดาวดวงใหม่ คุณจะเป็นดาวดวงใหม่ เป็นคนใหม่นะคะ ทั้งนิสัยนะคะ เป็นคนใหม่ตั้งแต่นิสัยเลยนะคะ บุคลิกภาพคุณก็จะเป็นคนใหม่ จากคนที่ไม่เคยแต่งตัว คุณจะเป็นคนแต่งตัว จากคนที่ไม่เคยเข้าสังคม คุณจะเข้าสังคมนะคะ จากคนที่ เอ่อ เป็น introvert นะคะ คุณก็จะกลายเป็นคน introvert ที่มีลักษณะเข้ากับคนอื่นได้ นั่นเองนะคะ นี่คือชีวิตคุณนับจากนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แน่นอนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ อุปสรรคของคุณก็คือความขาดแคลน ความขัดแย้งในเรื่องการงานนะคะ ปัญหาที่รุมเร้า ความคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็แต่คุณก็เป็นคนเก่งนะ คุณเก็บความลับของตัวเองไว้เสมอ คุณไม่ยอมบอกใคร และคุณก็ระวังตัวเองรู้ว่าใครมากับคุณแบบไหน ใครมาร้ายคุณก็ร้าย ใครมาดีคุณก็ดีแบบนี้ค่ะ แต่คุณแต่ก่อนคุณไม่รู้หรอกว่าใครมาดีมาร้ายคุณก็คิดว่าเขามาดีกับคุณหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ที่คุณขาดแคลนเพราะว่าคุณอาจจะธุรกิจมีปัญหา คุณอาจจะตกงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Judgment ถึงแล้ว ทุกคน ไม่กรีดไม่กรีดไม่กรีด Judgment นี่คือความปรารถนาอย่างแรงกล้าของคุณ มันกำลังจะสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณโหยหา คุณโหยหาความสุข ดูปลาโลมา ปลาโลมาเป็นสัตว์ที่มีแต่ความรัก ความอะไรให้กับมนุษย์ทุกคนนะคะ นี่คือความสุขนั่นเองนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับตามที่คุณปรารถนา ตามที่คุณร้องขอนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ นะคะ อีกไม่นานคุณจะได้รับนะคะ หรือว่า หรือว่าวันสองวันนี้นะคะ คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณรอคอยมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มีไหมคะ หรือว่านะคะ หนึ่งปี หกเดือน หรือว่า สามเดือน หรือว่าเท่าไหร่นะคะ การงาน คุณจะมีความสุขในการทำงาน คุณอยากทำอะไรในด้านการงาน คุณก็ทำได้ นับจากนี้ ถ้ามีเงินอะไรมันก็ทำได้ใช่ไหมคะทุกคนนะคะ เงินอย่าคิดว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคะ เงินคือปัจจัยหลักนะคะทุกคนนะคะ แล้วการงานของคุณนะคะ จากที่การงานมีการขัดแย้ง มีปัญหาในเรื่องการงานนะคะ คุณสู้นะคะ แล้วคุณก็รู้จักว่ามันต้องทำยังไง คุณแก้ไขสถานการณ์ในด้านการงานได้เห็นไหมคะ การงานมีปัญหามีความขัดแย้งนะคะ คุณก็แก้ไขสถานการณ์นั้นได้ด้วยตัวเอง คุณหาทางสว่างออกด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะ สิบเหรียญ เมื่อนี่คือเก้าเหรียญ เก้าเหรียญนี่คือโชคใหญ่ ทรัพย์ก้อนใหญ่ที่คุณจะได้นะคะ นี่คือการงานก็มานะคะ การนี่คืออีกสามวันคุณจะได้ดั่งใจแบบนี้ สามวัน อ่ะ ไม่สามวันก็ได้แล้วแต่คุณแต่นะคะ เราลืมไปนะคะ ไม่สามวันก็ได้แล้วแต่นะคะ เจ้าของ random อยากให้เกิดขึ้นวันไหน นั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งเหรียญ นี่คือทรัพย์ก้อนโตหนึ่งเหรียญคือเงินที่ เอ่อ ทรัพย์ที่ได้มาจากอาจจะเป็นแบบลูกหนี้เอาหนี้มาคือเอาอะไรมาคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านะคะ การทำธุรกิจทางด้านการเงินแล้วไปขอแบงก์แบบว่า เออ ไปกู้ใช่ไหมคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ผ่าน อันนี้ก็โชคก็ได้หรือนะคะ แล้วอันนี้นะคะ เก้าเหรียญ เก้าแห่งเงินเศรษฐีนีนะคะ เงินแห่งเศรษฐีนี การขายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ นี่คือทรัพย์ก้อนโตทรัพย์ที่คุณจะได้ในเร็ววันนี้ค่ะนะคะ คุณอาจจะแบบว่า เอ้ย ทำธุรกิจบางอย่างแล้วมันมันรุ่งกว่าที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้มันเด้งออกมานะคะ การงานธุรกิจการงานใหม่ๆนะคะ มันเริ่มอุ้ยธุรกิจการงานของคุณเป็นธุรกิจที่การงานใหม่ที่คุณทำนี้นะคะ เป็นธุรกิจที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองจากเป็นไม้กลายเป็นเพชร จากไม้กลายเป็นเพชรนั่นเองนะคะทุกคน งานใหม่ๆที่คุณจะมีความสุขนะคะ คุณเป็นเจ้าของจักรวาล ไม้คทาไม้เดียวแต่สามารถเสกทุกอย่างเนรมิตทุกอย่างได้ นั่นเองนะคะทุกคนจ๋า Devil บางสิ่งบางอย่าง คุณสามารถคุณต้อง control ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ Devil ก็คือการ control การควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ้าว ขอโทษ The Death นะคะ The Death มันจบแล้วค่ะทุกคนจ๋า The Death นะคะ คุณสามารถนะคะ หลุดพ้นออกจากความนะคะ คุณเห็นไหมคะ นกแสกใช่ไหมคะ นกแสก นกแสกจะมาเอาวิญญาณคนต่างๆไปใช่ไหมคะ แต่นกแสกไม่เห็นคุณ นกแสกปลดปล่อยคุณแล้ว คุณได้อยู่บนหลังนกแสก คุณได้ปลอดภัยแล้ว แต่คนที่อยู่ใต้เท้านกแสก นั่นคือดวงวิญญาณที่เขายังไม่หลุดพ้นหลุดพ้น แต่คุณได้หลุดพ้นแล้วจากนกแสกนะคะ คุณอยู่เหนือนกแสก นี่คือการตายแล้วเกิดใหม่นั่นเอง เหมือนชีวิตคุณพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยนะคะ นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ แล้วนะคะ สิ่งดีงามเพิ่มพูนเข้ามาขอดูไพ่ด้านหลัง The Wheel The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ค่ะ ชีวิตโชคชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ นับตั้งแต่คุณมาดูไพ่ random นี้นะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติต่างๆ จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย เพราะ The Wheel of Fortune โชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นี่คือโชคชะตาหลังจากคุณได้เจอความขาดแคลน การตกงานธุรกิจการงานมีความขัดแย้งนะคะ แต่คุณก็ใช้สติปัญญาของคุณแก้ไขปัญหาทุกสถานการณ์ออกนะคะ คุณได้มีโชคครั้งใหญ่ในพรรษาของคุณ ชีวิตเป็น The World แล้ว The Wheel of Fortune เป็น The Star เตรียมตัวเฉลิมฉลองจ้านะคะ นี่คือคุณจะมีการเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งนี้ในเร็ววันนี้นะคะ งานใหม่ๆนะคะ ถ้าใครอยากแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานนะคะ ธุรกิจของคุณจะมั่นคง ความสุขก็จะมา The Sun จ้า นี่คือไพ่ดีๆ นี่คะ นี่คือสิ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า แล้วก็ความสุข The Sun นะคะ ไพ่ด้านหลังของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่จะปรากฏให้คุณเห็นนะคะ แบบนี้เลย ทำไมเรายังไม่วางรู้ไหม มันมีสองจิตสองใจว่าถ้าเราวางเหมือนเราจับวางอนาคตของคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย มันมี มันมีขั้วบวกขั้วลบในตัวแม่หมออยู่บางสิ่งบางอย่างบอกว่าไม่ให้วาง บางสิ่งบางอย่างบอกว่าให้วาง ก็เลยแบบอึ้งอึ้งแบบอิ้งอึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ฉันจะวางดีหรือไม่วางดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวางนะคะ ที่นิ่งๆไปอะค่ะนะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองความสุข บางคนจะได้แต่งงานนะคะ หาฤกษ์หายาม ความสุขจริงๆคือหนึ่งถ้วย แล้วก็ The Sun นะคะ โอกาสใหม่ๆ แสงสว่างดูสิ The Sun คู่กับหนึ่งเหรียญนะคะ อยู่ดีๆตอนแรกเราไม่คิดว่าจะวางนะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างไม่วาง บางสิ่งบางอย่างบอกวาง เห็นไหมคะ ในตัวแม่หมอยังมีขั้วบวกขั้วลบว่าจะวางดีไหมหรือไม่วางนะคะ แล้วความดีก็คือเขาบอกว่าให้วางนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างบอกวาง แล้วมันจะเจออะไรบางอย่าง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจออะไร และพอเราวางแล้ว ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ เห็นหรือยังคะ นี่คืออะไร The Sun The Sun พระอาทิตย์สองดวง นี่คือ อุ๊ย ทุกคนสุดยอดอะ นี่คือพระอาทิตย์สองดวง มันปาฏิหาริย์ไหมทุกคน เราไม่ได้คิดเลยนะ เราไม่สาบานเลย เราไม่ได้คิดอะไร นี่คือพระอาทิตย์สองดวงที่ในจักรวาลนี้ไม่สามารถ ไม่สามารถมีพระอาทิตย์สองดวงได้ คุณดูนะคะ พระอาทิตย์สองดวงมาอยู่ใน ในแลน ใน random เดียวกัน และในสำรับเดียวกัน มันปาฏิหาริย์ไหมทุกคน ตั้งแต่เราเปิดไพ่มาสามเดือน เราไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ในสำรับเดียวกัน เกิดขึ้นสองดวง นี่คือชีวิตฟ้าหลังฝนชีวิตของคุณ พระอาทิตย์สองดวงอะ อะ เราพูดได้แค่นี้นะคะ พระอาทิตย์สองดวงนะคะ แล้วก็คุณได้รับการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง การงานของคุณ นี่ค่ะ คุณได้ปลดปล่อยถูกเชือกพันธนาการ เห็นไหมคะ ตรงกับ The Death โอ้โห ทุกคน ไพ่โคตรดี ดีเวอร์ ดี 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 double โชคดี โคตร double double พัด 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 พัดเลย เพราะพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันสองดวง ปาฏิหาริย์ไหมทุกคน เราแทบไม่อยากหยิบเลย เพราะไพ่สวยมาก การเงิน การเงินของคุณ คุณจะได้รับโชคจริงๆ โชคครั้งใหญ่ในพรรษา มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีความสุขนี่คือโชคที่คุณจะได้คือทรัพย์ก้อนใหญ่มากๆ คุณดูดินะคะ นี่คือทองคำหล่นมาในแอ่งน้ำขันภาชนะใหญ่ๆที่รองรับทองคำรองรับทรัพย์สินมหาศาล สมบัติมหาศาลที่หลั่งไหลมาหาคุณ แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ คุณดึงดูดทุกสิ่งเงินงานนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ ไม้เท้ายังกลายเป็นเพชรคุณดูนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ในเร็ววันนี้ค่ะ Judgment คุณร้องขอแล้วนะคะ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะได้รับโชค โชคเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะนะคะ มันปาฏิหาริย์มาก เราแทบไม่อยากหยิบอะไร มันเหมาะสมที่คุณจะได้รับแล้ว เพราะปัญหาของคุณมันใหญ่หลวงมาก ปัญหาของคุณนี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของคุณเลยนะคะ ปัญหาคือคุณขาดแคลน แต่คุณไม่ก้มหน้า คุณสู้กับโชคชะตา แม้ฝนตก คุณก็แหงนหน้ามอง มองท้องฟ้านะคะ คุณไม่ก้มหน้า ถ้าการก้มหน้ามันจะทำให้เรารู้สึกกลัวนะคะ ทุกคน ทุกคนต้องแหงนหน้าแบบผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีความขัดแย้ง คุณอย่าไปสู้กับเขาเลยนะคะ คุณถอยออกมาเห็นไหม ถ้ามองดีๆว่าเขาถอยนะคะ เขาหันหลังแล้วเขาถอยเขามองนะคะ สามไม้เท้าเขามีแค่สองไม้เท้าแล้วเขามองสามคนนี้เขาถอยนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ โชคชะตาเปลี่ยนไปแล้ว นะคะ การนิ่งคิดการเจอปัญหาต่างๆ มันทำให้คุณได้เรียนรู้ความสุขกำลังจะมาหาคุณ นี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ คุณกล้าท้าทายนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำแล้วคุณไม่กล้าบอกใคร แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ นี่คือไพ่ร้าย The Death มันจบลงแล้วค่ะนะคะ คุณคือผู้ชนะนะคะ คุณคือความยิ่งใหญ่นะคะ งานก็จะเข้ามาหาคุณแบบรัวๆนะคะ คุณจะมีงานเข้ามางานหนึ่งงานสองงานสาม ชีวิตของคุณจะเกิดใหม่ทันที เหมือน The Star The Sun แล้วก็ The Star นะคะ Judgment สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณปรารถนาให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงนะคะ เงินนะคะ เงินก็จะมานะคะ เงินงานมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ นะคะ คุณบางคนจะได้แต่งงานนะคะ งานใหม่ๆเข้ามาค่ะ บางคนจะได้แต่งงานนะคะ นี่คือรางวัลการเฉลิมฉลอง นี่คือรางวัลสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ รางวัลสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะได้รับมีการเฉลิมฉลองสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ นี่คือรางวัลนะคะ The Death มันจบลงแล้วนะคะ รางวัลที่คุณจะได้คือนะคะ โชคใหญ่ แล้วก็ The Death มันได้จบลงแล้ว สิ่งดีงามชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป นะคะนะคะ โอเคไพ่ดีหมดเลยนะคะ The World The Sun พระอาทิตย์ขึ้นสองดวง ปาฏิหาริย์มากๆเลย ถ้าจะเอาพระอาทิตย์ขึ้นสามดวง ก็คือนี้เลยค่ะ Judgment ถ้าเราเรียงใหม่ นี่คือพระอาทิตย์สามดวง แต่ว่าเราไม่เรียงแบบนั้น เพราะว่า Judgment มันอยู่ฝั่งนี้ เราก็เลยไม่ฝืนชะตานะคะ คุณจะมีความสุขอีกครั้งนะคะ คุณจะมีความสุขมากมาย เพราะชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณคือ The Wheel of Fortune นี่คือรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ที่มีให้คุณเลือกมากมายเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เช้านี้ขอให้ทุกคนได้รับความสุขนะคะ จากนะคะ พระอาทิตย์แสงแห่งความร่ำรวย แสงทองเหลืองอร่ามแบบนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและรับสิ่งโอกาสใหม่ๆที่จะมาเหมือน random นี้ random ที่มีพระอาทิตย์สามดวงขึ้นด้วยกัน แต่สองดวงขึ้นพร้อมทิศทางเดียวกัน และพระอาทิตย์ดวงที่สาม นี่คือแสงสว่างพระอาทิตย์ขึ้นดวงที่สามเลยนะทุกคน นี่คือแสงสว่าง The World เห็นไหมคะ The World The World ก็มีพระอาทิตย์สามดวงขึ้นด้วยกัน ไม่ใช่สองดวงแล้วทุกคนขอโทษค่ะนะคะ พระอาทิตย์สามดวงขึ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างนะคะ จากพระอาทิตย์ส่องมาที่คุณนะคะ นี่คือความยิ่งใหญ่ double โชคดี โคตรโคตรชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และ double โชคดี ขอให้ random นี้นะคะ เป็นจริงและฉับพลันทันใดเหนือความคาดหมายทุกประการ ขอให้ทุกคนได้รับ random นี้ มีความโชคดีดั่ง random นี้ ขอให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของ random นี้นะคะ แล้วน้อมรับเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย